อยู่อยู่สุพรรณ แล้วลงทำงานอายุสิบพศสิบสอง ไปวันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน อายุสิบเจ็ด ไม่เคยไปบ้านเลย อายุ หกสิบสามจะเข้าหกสิบสี่แล้วเนาะ เก็บกวาดขยะอยู่เนี่ย เราเรา ไม่มีความรู้ ที่นี่สุดสุจริตของเราอะ สบายใจด้วย นี่ก็ดีนะเราสบายเราสบายใจเรา เราไม่ได้ รักของใคร ผมเกิดมาไม่เคยรักของใครด้วย มีซื้อให้กินนะ ให้ไปเอาของเขาสักชิ้นนึงเขาก็เสียใจเราก็ นอนไม่หลับ เราเรียนน้อยเราไม่เรียนสูงนะ บางทีก็บอกเด้อลูกสาวหลานลูกสาวนะบอกเราตั้งใจที่ไหนเดี๋ยวมีสำเร็จที่นั้น ทีก็ลูกสาวโทรมาหา ทีพ่อเล็กยังรักพ่อเล็กรักพ่อพวกนี้เราตื้นใจลูกสาวยังรักอยู่ โทรมาเรื่อยกลางคืนทิ้งสองทุ่มสามทุ่มพอมา เราก็เราก็รับเราก็พูดเรื่องสวัสดีครับ อ่าทิ้งลูกสาว เล็กเองทำไมลูกมีอะไรว่าไม่มีเล็กยังรักพ่อรักพ่อนะ